เฮ้ยถ้าถือปืนมันถีบให้ไม่ได้ใช่ปะ
ตายตายตาย
ก็เกิดอ่ะ
กูทำโคตรชัวร์เลยว่ะ ตายตายตายต่อล้มตายอีก
แต่ loot box เมื่อกี้ข้างล่างเนี่ยอยากได้ว่ะอย่างตรงนี้
เออว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จองบ้านเดียว
สองบ้านอะไรเดี๋ยว มันมันมันไม่ได้มีตลอดถูกป่ะมันจะมีช่วงเช้าที่มันปิดอะใช่ป่ะมันเปิดทีตอนบ่ายใช่ไหม
อ้าววิปตรงริมเลอ่ะไอ้ตรง
วิชั่นก็จอง
แถวร้านหน้ากากอ่ะ ตรงริมเลเลยอ่ะ ริมทะเล
แล้วค่ะเจอแล้ว
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
ซอสซอสลูกบอลนะ วิชั่นน่าจะจองกัน เมมก่อน
เราเอาอันนี้แหละเอาให้เขารู้
เราจะเอาจนเขาแบบ ถอย อ่าพี่ซีบู ซอสมา ไอซอสเหมยปะเนี่ย ไอซอสเบอร์เหรอ
อยู่ไหนอ่ะพี่วอน
บ้านบ้านเราบ้านเดิมเลยซอสบอลสัก
บ้านบนร้านสักเหรอ
ใช่เป็นบ้านประจำเรา พี่ซีใช้นี่เลยนะปุ้งปังปุ้งปัง วิชั่นคนเดียว
สองสองไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
เว้ย ใครวะนั่น
ไอซอสชัวร์ อืมใช่ด้วย
ไม่เพื่อนเรามีแค่สามอ่ะ
เดี๋ยวพี่ซีมาเติม โอ้ควีนมาเย็ดเท่
ไม่เป็นไร
ออกไป เจ็ด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาควีนไม่ไปเอา loot box หรอครับ
ไม่เอา
ได้กระสุน
บล็อกได้ของเยอะ loot box ได้ของเยอะกว่านะ
ไม่เอา ไอ้ด้ามาไอ้ด้ามาไอ้ด้ามา
โอ้โหเรียกญาติมาด้วย
ไอใช่ใช่ใช่วอนบอกว่าอยากให้ด้ามา
โอ้โหมากันครบ
ราคา
วอนบอกว่าอยากให้ไอ้ด้ามามาเร็วๆมา
โอ้โหมาทั้งครอบครัวเลย
ตรงไหนกันอ่ะ
ฟิลลิ่งอยู่ไหมฟิลลิ่งมาไหมฟิลลิ่งมา ฟิลลิ่งมาบ้านตรง
ไม่อยากให้บ้านเลยออกไป
อันนี้มันครบแล้วไม่ใช่หรอมันเกินนี่
ลูกโบราณศักดิ์เรามีเรามีสามคนนะเกินยังไง
ฮะ
เนี่ยพี่ซีกับบูไง
ไม่ใช่พี่วีฟ คนละคนละแก๊งครับคนละแก๊งครับ
มาแล้วเอาพี่พี่บอกไม่เอา
วอนร้านไหนนะ
นี่แหละบนบ้านบ้านบนร้านสักอ่ะ
เออ
พี่พี่ซี
มาขอ ขอ
เอาเลยแหละพี่ลงเลย
คนนี้พี่คนนี้ไม่ใช่พี่วิป
อ๋อ
อันนี้เอาควีนอันนี้เอาควีน
แดง
เหมือนจริง
เดี๋ยวอยากเห็นเลยอ่ะเจอแฝด
โอเคเดี๋ยวทำ
สามคนแล้วเนี่ยเราสามคนละสี่แล้วเนี่ยคนใครวะ
สามสี่คนนี้
สี่แล้วเนี่ย
เจ๊ขอถ่ายรูปหน่อยเจ๊
สี่แล้วสี่แล้วครับเอาอีก
ครับอ้วน
อ้วนมีอ้วนด้วย
แล้วเมียพี่อะพี่บอลคนไหนอะ
เหมือน
จริงวอนแต่ว่าสี
เมียพี่มาไหม
ของ
ไม่มา
มันจะไอ้นี่กว่า
แล้วเมื่อกี้ยืน
เหลือสี่สิบสี่วิเนี่ย
เนี่ยร้านบนแลนเขียว
สี่สิบวิไม่ทันละสี่สิบวิเนี่ยมันมีนับผู้ดาวซ้ายมือ
ถ้าเอาเพียงก็มีแค่นี้
โฮมลาบรีอ่ะใช่
โอเคไม่ไหวแล้วเข้ามาเพิ่ม
โอเค
พี่วอนเอาคิดว่าพี่ติดใจเขาน่ะถ่ายลงทวิตอ่ะ
ไม่คนรู้จักพี่เองแหละ
ไม่แล้วพี่ซีควรจะยืนตรงไหนที่สูงสูงมีคนยืนหมดเลย
อ๋อนี่ไมตี้เดี๋ยวเรามาจับได้ก็ได้ครับ
จัดเลยอ่ะดูดิ
ไม่ทันสิบเก้าแปด
เราเล่นกับใครก่อน
เจ็ดไม่ทัน
มันมีสี่ป่ะครับหรือว่า
ใช่สี่มีเอาควีนอีกหนึ่งบูโบเดี๋ยวพี่จับก็ได้หรือบูจะจับ
มีกี่แก๊งอะ
สี่แก๊งครับ
มีสี่เจ๊ลุกนั่งลุกนั่ง
ลุกนั่งเหรอได้ค่ะ
รับเลยครับ
เดี๋ยวเจ๊ชอบอะไรอ่ะหนึ่งสองสาม
ชอบนอนอ่ะดิ
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
โอเคเราเจอกันนะครับแมตตี้
วิชั่นนะ
เราเจอแมตตี้
เล่นกับใครนะ
มาฝั่งนี้ได้พี่
เล่นกับแมตตี้ครับแมตตี้
อะไรพี่ฝั่งนี้
ไปไปข้างล่าง
ข้างล่างเราเล่นข้างบนก็ได้ครับ
เอาได้ครับ
ไปพี่ซีเอาตัวรอดเองนะพี่
จ้า
สู้
ไหวพี่ไหวไหว
ๆพร้อมนะครับ
ไม่ต้องไปขึ้นเล่นแค่ถนนนะไม่ต้อง
ใช่ใช่ใช่อย่าเพิ่งรีบนะพี่
เราเราดึงแค่เขาลงมาถนนไม่ต้องไปเล่นฝั่งนู้น
อันนี้เริ่มอย่าง
มามามา
เริ่มแล้วพี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เยอะนะ
เขาเขายึดรถเรานะ
เป็นเนินฝั่งนู้น
ผมเดี๋ยวผมตามให้ให้นั่นทำพี่ยิงเบรกตัวได้ปะมันมีสนับนะ
ตัดให้หน่อยดิ
สนับล้มสนับล้ม
ไม่โทษ
ไม่พอลง
โอ้ยเฮียโทษ
ไม่ไรพี่เล่น
เบรกเบรกสนับเลยพี่
โดนล้วงอะ
ไปอีกหนึ่ง
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือ
เบรกสนับพี่เบรกสนับ
ผมทีมให้พี่
ขันให้
ล้ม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 
เดี๋ยวไปยิงตัวชุบนะมีมีดปะ
สนับตายสนับตายสนับตาย ชุบพี่ชุบพี่ซีหน่อย
ชุบหน่อยชุบพี่ทีหน่อยพี่
เล่นไปเดี๋ยวพี่ชุบเอง ซอเล่นไปนะพี่ชุบกันสองคนนะ
ถ้าพี่ซีจะโดนอ่ะพี่พูดหน่อยผมจะได้หันไปทัน ออกมาเล่นตรงรถได้ปะไม่ไม่ต้องเล่นตรงรถได้ปะ
รอสไลด์มาสไลด์มากูมาละ บัวมาพี่
พี่วอนซ้ำ
บูปิดตัวชุบหน่อย
ไม่ต้องยิงแล้วอย่าเพิ่งยิง ไม่ต้องยิงนะไม่ต้องยิง
มามามา
ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้ว
พี่ซากุไปรูทบล็อกนะครับ
ถีบไปหน่อย
ห้ามนะแบนตี้อื่นนะไม่ให้ตี้อื่นเข้ามานะ
เอ้ยตรงนี้จะชุบมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
มาตรงพี่ซีหน่อย
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ปิดนะ
เขาเกิดหมดเลยวะเขาเกิดหมดนะ
ไม่ล้ม
ตายวันป๊อกจ้าตาย
เก็บไว้ถ้ายิงไปยิงที่โล่งๆได้ปะ
ไม่ตาย
เปลี่ยนไม่หน่อยเปลี่ยนไม่หน่อย
เล่นกันอยู่กี่คนอ่ะสองคนใช่ไหม สองคนหรือสามคน
ตาย เอาเอาตัวชุบได้
ซ้ำหน่อยซ้
หลบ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 จะท
มีดออก
ำเอออย่าแย่งกันเล่นดิ
พวกพี่มีสองกันใช่ไหม
โดนล้วงโดนล้วงโดนไม้ ไม้ล้มไม้ล้ม
ผ้าตรงเนี้ย
ำมาตรงพี่ซีมาตรงพี่ซี
บูบูหลบหลบ
เหลือสองคน เหลือคนหนึ่ง
กดเลยกดเลย ไม่ต้องยิงแล้ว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 
เขาจะชุบ
ล้มล้ม
แม็กเวลอยู่ไหน
ตาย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 
บ้านอยู่ มันศพให้
แบบมีเอาโบปินให้
ตายตายตาย
เหลือเหลือคนนึงนะ เอาด่ะ พี่ชูไปนะผมเล่นให้ ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงแล้ว
เอ้ย
ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้ว
โอเคโอเค
ไม่มีสีขาวสีขาวเก็บอยู่
เฮ้ยถ้าถือปืนมันถีบให้ไม่ได้ใช่ปะ
ตายตายตาย
ก็เกิดอ่ะ
กูทำโคตรชัวร์เลยว่ะ ตายตายตายตกล้มตายอีก พี่พี่เองพี่ทำเอง
ต่อไปต่อไปต่อไปตามให้ตามให้
มีดมาหน่อยเดเมด
มาละมาละมาละ
ถีบให้ ขึ้นไม่ได้วะ
ตัวเกิน
ระวังเนินนะ
ซอระวัง
ตายตาย
หมดปะหมดปะ หมดแล้วปะใช่ปะ
โอเค ค่อนข้างเปลือง ค่อนข้างเปลืองกระสุนอยู่ ไอพี่ป๊อกเดียวสองป๊อกเลยว่าไอ้เฮีย ชุบเลยบูชุบเลย
พี่ซีพยายามใช้ปืนถ้าพี่ใช้ปืนอ่ะพี่เล่นประมาณแบบว่าช่วงเปิดไฟอ่ะพี่ พอเขาชุบแล้วถ้าพี่ยิงอ่ะมันมัน <coughs> มันจะเกิดอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
พี่เก็บปืนไว้แบบว่าเล่นจังหวะได้เปรียบก็ได้เอาถืออาวุธหลัก
อันนี้เจอวิชั่นใช่ไหมครับ
แต่จังหวะเปิดเนี่ยพี่พี่เอาปืนเปิดเลย
แป๊บนึงนะจะชุบเขาก่อน
พอล้มถ้าถ้ายิงล้มได้สักสองคนอ่ะโอเคเลย
เมื่อกี้ยิงลมตอนเอ้ยแต่เขาอยู่ตรงรถอะมันน่าจะซ้ำยาก
มันมันซ้ำยากพี่ใช่ใช่
ขอบคุณครับแมตตี้ขอบคุณครับขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้
เราตอน เขาเหลือน้อยแล้วอะเปลี่ยนอาวุธเลยปะ
เพราะถ้าเหลือน้อยแล้วเปลี่ยนก็ดีนะเพราะว่าเขายังไง
เวลาเขาชุบเนี่ยไม่ต้องปืนเลยใช่ปะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเลยปล่อยเขาจุ่มแล้วก็
ยิงแค่เพื่อนชุบก็
ใช่
มามาบนนี้มาบนนี้เพื่อนมาตรงบอลมาตรงบอล
เริ่มยัง
เปิดให้หน่อยเอาปืนเปิดเลยปืนเปิดเลยเปิดหน่อยเปิดหน่อย
ไม้ล้วง
โดนยิง
ตัวล้มตายตัวล้มตายแล้วนะ เอ้ยกูให้ป๊อกเดียวหมดเลยว่ะ โคตรบ้าวะเนี่ย อุ้ยอ่ะโดนตีเสือนนวลตายเสือนนวลเสือนนวลสวนเนินตายเฮีย อะไรอ่ะ กดสวย มันตีสวนเนินกูตาย บ้าปะเนี่ย มึงอยู่ใต้เนินนะมึงอย่าบ้านะ
คนนี้หน่อยหน้าประตูเนี่ย
เฮ้ย
ฟีดไม้นะ
เรื่องนะพี่เอาอยู่เพื่อน
กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
โอ้ย
ขอโทษ
ทำให้หน่อย
ไอ้อยู่ข้างล่างปิดบนให้จังหวะ
ตายเถอะ แม่งเป็นเนินว่ะ ตายละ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  ตรงนี้ตรงนี้
ข้างบนนะ
ตรงนี้ตายสามนะ
ล้มล้ม
เหลือเหลือข้างล่างสองคน
ตายอีกตายอีกเหลือคนเดียว
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเคชกกันเลย สวย ไอ้เฮีย โคตรเอา ซ้ำป๊อกสองป๊อกตายหมดอ่ะ
เอดีเอาเอดีไหมครับ
ได้ครับ
คนไปไหน
ขอบคุณครับ
ครบนี่
ไม่ครับไม่ครับ
ขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณครับ
ไม่งั้นเลยไม่งั้นเลยใครงั้นสวยแล้วพี่เมื่อกี้เล่นสวยแล้ว
ซ้อนมา
ปืนมันถ้าปืนติดพับมันไอ้นี่เลย
สิบเจ็ดคิวว่ะ ที่ซ้ำป๊อกสองป๊อกตายมาเลยว่ะเฮีย
เออผมปั๊มป๊อกเดียวสองป๊อกตาม
โคตรมันเลยเหี้ย
ไม่พี่ผมไม่มีที่งัด
บางทีติดคลิกขวาจนลืมเห็นลืมแบบไม่เห็นคนล้วงอ่ะ
มันมีมันมี trick เล่นพี่ พี่หาพ็อปยืนหลังอะไรก็ได้พี่ แล้วพี่ก็ค่อยแบบคลิกขวายิงคลิกขวายิงอ่ะพี่ ถ้าพี่กดค้างมันจะเล่นยาก แต่แต่แต่เมื่อกี้
ผมเข้าได้นะ
ผมว่าเมื่อกี้พ็อปมันเยอะไปเว้ยยิงเรายิงแล้วเราซ้ำกันไม่ค่อยติดติดพ็อปแต่แต่เล่นดีแล้วพี่เมื่อกี้ ได้อยู่ จังหวะแบบไม้เปิดเราจะได้ไม่ต้องซีเรียส
ว่าสาวออกทีมอ่ะมันบังกันทุกคนจริงไหมครับ
เหลือสองอัน ไอ้เหี้ย
เลยบอกว่าโอ้ไม่มีที่มีใครเป็นบัง
พี่ดูเสียหน่อย
เดี๋ยวพี่กดเสียให้
ลองดูก่อน
ชมพู ชมพูน้ำเงิน เหลือง ชมพู ชมพูน้ำเงินเหลือง สวย
อุ้ยไอ้เชี่ยได้ของโคตรเยอะ
เยอะจัด
ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
อุ้ยได้เยอะจัดได้ ticket กันแล้วก็ได้ได้ของเดิมทุกอย่างแค่เพิ่ม ticket กันกับ ticket ไอ้นั่นอ่ะ blueprint ticket อ่ะ
ใช่
เอ้ยผมว่างี้เอ้ย
ร้านบ้านคุ้มบ้านคุ้มบ้านคุ้ม
ลั่น เดี๋ยวเอามาพี่ก็ได้พี่ให้พี่ฟ้า
ได้เลยพี่
รถบล็อกลูกท้ายมีใครไปเล่นไหมเนี่ย
สิบเจ็ดคิวแน่นอนพี่ ป๊อกสองป๊อกตายหมดเลยอะไอ้เหี้ย
ห้าคิว
อันนี้
ที่เล่นมาก่อนอ่ะดิ
ไปเหลืออะไรนะครับ รอเล่นอะไรต่อ
เอ้ย พี่เออ
เฮ้ยเกียร์ผิด
แต่ว่ามีไฮไลท์อยู่สิบคิว
ได้อยู่ไม้ไอ้เหี้ยไม้แรกที่ผมปอกแม่งโคตรมันเลย
เออแม่งป๊อกสองป๊อกตายหมดเลยอะ
อันนี้เราเล่นอะไรต่อนะ
ไม่น่ามีแล้วรูทบล็อกมันมีใครเล่นอยู่ไหมอะตอนเนี้ย
อ๋องานงานแก๊งเราทำแค่แค่นี้เหรอ
ใช่
บ้านเมืองไว้พี่
งัดบ้านงัดร้าน
คือไอ้ลูปห้าทุ่มครึ่งไม่ไม่ไม่เล่นแล้วใช่ไหม
อ่าถ้าสะดวกก็ได้
ถ้า ถ้าอยู่เล่นก็มาพี่ผมว่าอยากให้เล่น
อ๋อ แต่ที่ fix คือมีแค่นี้
แต่ถ้าพี่แบบเปลืองกระสุนนะผมว่าพี่อย่าเพิ่งใช้ก็ได้นะปืนอะ
ใช่
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้
ครับทิ้งไว้
เก็บผมว่าเก็บไปเล่นพวกแบบ airdrop อะไรดีกว่า ไม่ไม่ผมว่าแบบพี่ทำสักแบบเยอะๆแล้วค่อยเอามาเล่นดีกว่าไหม
อ๋อ ตอนนี้มีน้ำมันเป็นร้อยอยู่ขาดแค่เงินแดง
ไม่เป็นไรแบ็คเวลไม่ต้องห่วงคนนี้เขาดูไบ
อยากแต่ skin สวยจริงตอน
ขอไปครับกระสุนก่อนเด้อถ้ายังไม่มี
ยิงล้มแม่ง
ได้เลย
อะไร ผมครับ
เออผมว่าถ้าเอฟเฟกต์ปืนแม่งเปลี่ยนเป็น Merry Christmas ไปอย่างอื่นน่ะน่าจะสวยกว่า
เออนี่มันบังอยู่นะ
มันมันใหญ่ไปอ่ะเออ
เออ
สวยจัด
เชี่ยป๊อกสองป๊อกโล่งมาเลยอะ
เพิ่งรู้ว่ามีปืนเมื่อกี้แหละ loot box มีใครอยู่ไหมเนี่ยเราขับไปดูไหมเผื่อเผื่อแบบไม่มีใครเล่นเราจะได้เล่น
ซ้ำนะเหมือนเมื่อวาน
ก่อนซ้ำอะ
เพื่อเรานอนตายแล้วเราเรา
ไม่เป็นไร เราไปดูกัน
ตัวไหนวะ
อยู่กลางเมืองเลยเดี๋ยวมาให้
เชี่ย
โอ้เห็นแล้วมีไฟขึ้นปืนเลย
จริงมีปืนแล้วเราก็จัดเลยวะ